สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสอนวิธีการทำ คาแรคเตอร์ของตัวเองนะครับ ง่ายๆในโทรศัพท์ โดยไม่ใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ นี่ อย่างหน้าจอเนี่ยผมก็ทำนะครับ นี่ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ครับ โอเค ครับ ต้องมีแอปตัวนี้ครับ FaceQ สามารถโหลดได้ที่ Play Store ครับ เข้าไปที่ Play Store โอเค แล้วก็กด ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า FaceQ F A C E แล้วก็ตัว Q นะครับ โอเค ค้นหา นี่หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลิกอันแรกเลย นี่ก็เป็นแบบนี้ กดติดตั้งนะครับแต่ผมติดตั้งไปแล้ว โอเค แล้วเราก็ มาลองทำคาแรคเตอร์กันดูดีกว่านะครับ นี่ เข้าไปที่ FaceQ นะครับ โอเค อันนี้ เป็นโหมดสำเร็จรูปนะครับ ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น background ด้านหลังนะครับ ไม่ใช่โหมดสำเร็จรูป โอเค มาอันแรกเลย อันนี้มัน โอเค อ๋อ ช้านิดนึงนะครับ ใช่แล้ว เมื่อตะกี้นะครับ เป็นโหมดสำเร็จรูป ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค อันนี้เลือกเลย อันนี้ผมเลือกใหม่ เอาเป็น นี่กัน ญี่ปุ่นนะครับ ผม ต้องสีขาวแก่แล้วนะครับ โอเค นี่ต้องแก่ๆหน่อยนะครับ เป็น ซามูไรเก่านะครับ ผิว มันจะขาวไปไหม ครับ นี่ต้องประมาณนี้ โอเค คิ้วนะครับเอา แบบนี้ดีกว่า โอเค ตา ไม่เอา จมูกไม่มีนะครับ ไม่เอา เขา ต้อง เท่ๆหน่อย เลย โอเค ชุด ชุดนี้เดี๋ยวกัน หมวก เป็นหมวก นี่ เท่แล้วไหมครับ ถือปืนนี่ เจ๋ง อันนี้ก็จะเป็นแบ็คกราวด์นะครับ สีฟ้าดีกว่า นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเราแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ แต่ผมแต่งไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นคำที่เราจะพูดนะครับ ซิงเกิล โสด อะไรประมาณนี้ Kiss me จูบฉันครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโหมดสำเร็จรูป โอเค เราไม่ใช้ นี่ครับ กดเซฟไปเลย โอเค มันก็เซฟแล้วก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ โอเค นี่ครับ ครับ ง่ายๆ ครับ ใครก็สามารถทำได้ ก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ